สวัสดีจ้ามื้อนี้พอดีพามาเฮ็ดยำหอยนางรมนะจ้ะ
อันดับแรกเราต้องมาล้างหอยให้สะอาดก่อนจ้ะ
ใส่แป้งมันลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวแล้วก็ล้างออกจ้ะ ต่อมาก็แช่โซดาทิ้งไว้5 นาทีจ้ะ ขั้นตอนต่อไปใส่พริก กระเทียม หอม หอมใหญ่ พริกเผา ผักชีฝรั่งน้ำบักนาว
น้ำตาล
แล้วก็มาโคเล่โคเล่ให้เข้ากันจ้า หลังจากนั้นพอเข้ากันแล้วเราก็เอาหอยนางรมที่เตรียมไว้มาเทลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะ พอหอยกับน้ำยำเข้ากันแล้วก็เทใส่จานโลดจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนนสิพามากินยำหอยนางรมจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆกันจ้า
มาครับผม
สลัดออร์แกนิกด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สลัดออร์แกนิก
สลัดออร์แกนิก
แล้วก็อะไร ยอด
ผักกระถิน
กระถินจ้ะ
ต้องปีนกำแพงไปเก็บด้วยครับ
อยากห่อ
ห่อตัว
อย่าหนามมันหน่อย
อืม
หวานจ้ะพี่น้องค่ะ
โปะด้วยผักกระถิน อืม
เผ็ดเปรี้ยวหวานครบรสเลยจ้ะ
บาง
ข่อยจับได้แล้ว เจ้ามากินฟังข่อย
มันตักอย่างแล้วสิเหรอ
ข่อยว่าแล้ว เป็นหยังฟังข่อยคือเบิดก่อน
มันตักเสียได้ หอยนางรมตัวยังไงนะครับ
มากินฟังเฮาแล้วก็ว่าเฮากินเร็วมาจ้ะพี่น้องค่ะ
ผักเกษตรน้ำ ผักกระถิน ไปครับ
มื้อนี้ข่อยสิกินสวยๆ
แบบว่ากินงาม
มา นี่สิ
ที่ผ่านมาจะกินมางามแต่ รสชาติถูกต้องเลยสำเนาถูกต้องคืออยู่ร้าน
ปาดไปจ้ะ
ปั๊บ
กระเสียน้ำ กระเสียน้ำก็มีนะจ้ะ
หอมเจียว
ว่าสิกินงามๆก็ลืมตัว หยัง
เงียบเลย
เงียบปะ
กินอย่างเดียวเนาะ
มาจ้ะพี่น้องค่ะ
มาเลยครับผม
อยากขอมากคน หอยหวานๆเลยจ้ะ คำใหญ่คำโปม
ผักใหม่ๆนะครับ
แม่นได้เลยอันอิหยังก่อน เอามาอันทุ่มหนึ่งมาพ่อ
อืม
ฟาดไปจ้ะ
มากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องครับ
อืม มือตำกันถ้าจะว่าอย่าง ถ้าจะว่าถึงมีคนมายาม
อีเด้
จัก
เจ้าเสียเรื่องซุมนี้บ่
ปะ ไม่หยังไฟแตก ช็อต feel ตลอด อ๋อติว่ามันไฟระเบิด ตะกี้แต่น้อยๆจกเขาเนาะ
อืม
พอแต่มือตำกันอยู่กองเขา
อืม
พ่อกับแม่ก็ว่าโอ๊ยสิมีคนมายามก็เลยจำมาแล้วพุ่นล่ะ
แล้วก็มีคนมายามอีหลี
จัก จำมาได้
มันมีหลายอันอยู่เด้ความเชื่อซุมนี้
จ้ะ เธอบ่ค่อยได้ยินแต่
เฮ้ย ที่กันเรื่องก่อน ยอมเอานิ้วไปซี่ลุง นิ้วสิขาด
แม่นบ่
อืม
อืม เครื่องแน่นๆเลยจ้ะ เอาไปใส่กินน้ำนะ
เราจะกินคนเดียวไหม กินเบอร์กันเนาะ
อืม เราก็ใจลาย
จะพอตะหลูดเลย
อืม ผ่านห้อง หวานจ่วยๆหวานบ่ หวานหอย หัวหยังเนี่ย
ข่อยคิดดีไว้เลยข่อยไม่ค่อยสิวะ อืม
คันผู้ใดคิดฮอดน้องอาญาเนาะค่ะพี่น้องคะ อาญาไปโรงเรียนเหรอเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
อืม
ไปโรงเรียนได้แล้ว หยุดอันแขนหักหยุดไปอัน จักมื้อนะ เกือบเดือนปะ
เยอะเดือนหนึ่งอืม
เดือนหนึ่งจ้ะ ว่ามัน บ่หลายไหมหลายตัวเนี่ย
อืม
เกือบแม่นไปซื้อมาใส่อีกค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ็ดเองเที่ยแรกนะครับน้องพลอยนี่
เที่ยแรกในหลายๆอย่างเลยจ้ะตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเนาะแม่นบ่ล่ะ
ทุกๆอย่างแหละข้อยว่าเพราะว่าเจ้าบ่เคยเฮ็ดกับข้าว
แต่กี้ไม่น่าซื้อกิน
แม่น
ซื้อกินกะเมนูบ่หลายเด้อจ้ะ
อืม
กะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับแม่นบ่นั่น
อืมรู้แต่เราก็กินดีอยู่
แม่นบ่
อืมไปข้างนอกเที่ยหนึ่งก็กินหลายอย่าง
เขาเจ้ากินงามๆ
ไหนคนกินมาเป็นได
เอาออกอีก สวยๆ
อืม
อืม แซ่บ ทุกมื้อเนี่ยทุกมื้อส่วนเอาว่าแม่น แข่งกินมาราธอน
สวยๆจ้า อืม
ใช่ไหมเธอ
อร่อย จั่งซี้ป่ะอืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเพิ่นสิว่าเรามักญ้อง อื เห็นบ่ปากว่าเว้าหลายก็ย้านพี่น้องเบื่อเนาะจ้ะ
เบื่อตัวเนาะ
ว่ามื้อหนึ่งจักสิเว้าหยังกัน
บ่แม่นหยังเด้อถึงที่เฮากินที่ผมกินเร็ว หนวดพลอยไม่เห็นมันหลาย
แม่น ถาดบักใหญ่เลยเด้อจ้ะ
เฮ็ดหลายแล้วก็ต้องกินทำเวลานิดนึง สั่งคลิปก็จะเป็นครึ่งชั่วโมง กินชั่วโมงหนึ่งสิ
ผักเฮาบ่อือบ่
เบิดแล้วเนาะครับ กินผักดีปะนี่ครับ
เฮ็ดหน่อยมันก็บ่เต็มจานจ้ะ
เอาเนี้ย
เครื่องสมุนไพรน่ะมีแต่ผักเลย เห็นปะ บ่
หยัง มันเป็นความถนัดของมือ
มันคือมันคนละสี มันคนละสีไปเลยเด้
ก็แม่นอยู่ ข้อยก็เพิ่งสังเกตมาว่าข้อยตักทางพี้ ว่าข้อยเฮ็ดจั่งซี้มันก็ต้องเป็น
เจ้ามันมาว่าข้อยกินส่วนลวด
มันก็จอนี่ จั่งซี้มันก็จอ
เจ้า ข้อยบอกให้เจ้าฟังซื่อๆ แต่ว่าข้อยกินไวกินส่วนลวด ข้อยเลยว่า เจ้ามาจากทางข้อย จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้กะเบิดแล้วนะจ้า ถ้ากินบ่มากกินบ่สุภาพ พลอยกับแนนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า คอมเมนต์มาเล่นกับหมู่พลอยได้เด้อจ้า เดี๋ยวพลอยสิไล่ตอบให้เบิดเลยจ้า สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ